โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ เป็นวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะฮะ ซึ่งจริงๆเรา plan รับรถ Tesla นะครับ ตอนนี้เรา plan รับรถวันอังคารวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่บอกใครเลย แม้แต่คนใกล้ตัวอะไรคนไม่บอกใครเลยนะครับ เก็บความรู้สึกนี้ไว้นะครับ แล้วก็บอกทุกคนว่าเรายังไม่มีแผนรับรถนะครับ แล้วคนอื่นก็รับไปรับไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาปั่นคนอื่นต่อไปเรื่อยๆครับ ซึ่งโปรเจกต์ของเราคือเราจะแอบไปรับรถนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยววันนี้เราจะโทรหาเติร์ดก่อน ต้องมีอะไร
คุณจะโทรมาทำไมคุณจะโทรมาทำไม
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจ จะเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า
เออ พี่เลยโกปีอ่ะ
ใช่
โอ้ โคตรสวย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน <coughs> แหมทำมันขับรถโชว์กระจกไอ้เหี้ย
อ่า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 
โถ คิดว่ามีหลังคากระจกก็เท่เหรอ
โอ้เท่เหี้ยร้อนชิบหายเนี่ยเหงื่อแตกขับไปเหงื่อแตกไปเนี่ย อยากได้ฟิล์มอยากได้ฟิล์มเลยเนี่ย ไกลละไกลละ
ไม่ต้องมาปลอบใจ
เดือนหน้าไง
ไม่ดูแล้วแค่นี้นะ
เดือนหน้า
ไม่เห็นไม่อยากดูกระจก
เดี๋ยววันพุธก็เจอกันอีก
สัตว์ก็เว้นเวลาให้กูทำใจสักวันสองวันก็ยังดี
โอเค
แค่นี้ บาย ก็เดี๋ยววันพุธที่มันบอกนะครับ ก็คือวันพุธเราต้องเอาเอารถไปติดฟิล์มของ Blaupunkt นะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปดูกัน แต่ผมก็จะไปติดวันอังคาร ผมรับรถเสร็จวันอังคาร ผมไปติดวันอังคาร โดยไม่บอกใครเลยนะครับ แล้ววันพุธก็จะไปแบบเหมือนไม่มีรถเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าโปรเจกต์นี้เราจะเราจะปิดบังทุกคนได้นานแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ขอไปทำงานก่อนไปละ โอเค กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สาม แล้วนะครับ เราจะเริ่มทำภารกิจลับๆกันนะวันนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ Paseo เอ่อ Starbucks Paseo นะครับ ตรงข้ามนั้นก็คือ Tesla นะครับ TeslaThailand นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ภารกิจลับของเรานะฮะก็คือเราจะมารับรถ Tesla กันแล้วนะครับ แต่ เราไม่บอกใครเลยนะครับ ตอนนี้เราเก็บเป็นความลับไว้นานมาก แล้วก็ทนทุกข์ทรมานกับทุกๆคนนะครับ แล้วก็หลอกไอ้เติร์ดนะครับ ให้เติร์ดแบบเห็นใจเรานะ แต่ว่าเดี๋ยวภารกิจมันจะไม่จบแค่นี้ ภารกิจคือเดี๋ยวผมจะรับรถเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มทำการแต่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย วีคนี้ผมไม่ทำงานเลย ผมจะแต่งรถอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็พอแต่งเสร็จเราค่อยเอาไปพุ่งใส่เติร์ดทีเดียวเลย ดูดิมันจะช็อกแค่ไหนนะ เพราะว่าแม่งแบบถมถุยแล้วไปเยอะนะครับ ว่ามันได้รถก่อนนะครับ ทั้งๆที่คิวผมมาคิวก่อนมันนะครับ เดี๋ยวมึงเจอกูคอยดูนะ อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ รถตอนนี้ผมยังไม่ถึงตัวรถเลยนะ แต่รถน่าจะ activate แล้วนะครับ แล้วก็ที่ที่ตัวรถมีซิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคือมันก็จะเชื่อมกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมสามารถสั่งการได้แล้วนะ แบตตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จอดอยู่ด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยดีกว่า ไป โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ มันจะเจิดเจิดจ้ามากๆเลยดูหลังคา แล้วก็กระจกตอนนี้คือรอบคันตอนนี้ไม่มีฟิล์มอะไรเลยนะ ก็แสบตามากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวลำดับแรกที่เราจะไปติดกันก่อนเลยคือเรื่องของฟิล์ม เรานัด Blaupunkt เอาไว้นะครับ วันนี้วาว Blaupunkt นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Blaupunkt ที่จะติดกันเนี่ยเป็นสเปคยังไงนะครับ เดี๋ยวไปเอาข้อมูลตรงนู้น เดี๋ยวตอนนี้ขอขับรถแสบตามาก ร้อนด้วยร้อนหัว หัวร้อน ไป
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่Blaupunkt พระรามเก้าแล้วนะครับ ก็วันนี้ตามคอนเซปต์เดิมคือเราแอบเติร์ด <laughs> แอบเพื่อนมาแต่งรถนะครับ ก็ตอนนี้เรารับ Tesla มาวันนี้วันแรกเลยนะครับโอเคที่เราเลือกก็คือข้างหน้าเป็น หกสิบ ข้างหลังเป็น แปดสิบ นะครับ แล้วก็ใน part ของหลังคาข้างบนเราเลือกเป็น หกสิบ เพราะว่าเวลาเรา vlog เนี่ยแสงจะได้เข้านะครับ ผมคุยดูแล้วก็คือไม่ว่าจะ แปดสิบ หรือ หกสิบ ความร้อนเนี่ยเข้าพอๆกันอยู่แล้ว แต่เรื่องของความสว่างเนี่ยแสงสว่างจะผ่านมากกว่านะครับ ก็อันนี้เป็น Tesla Model สาม Performance นะครับ โอเคครับ ก็ โปรเจกต์แอบเพื่อนมาแต่งรถนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราทำวันนี้นะครับ ก็คือติดฟิล์มนะครับก็เดี๋ยวผมถ่ายในรถให้ดูนะว่าเป็นยังไง แต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็คือมองไม่เห็นข้างในรถแล้วนะตรงเนี้ย อ่า นี่คือแค่ หกสิบ นะครับ เป็นเซรามิกนะครับของ Blaupunkt เนาะบ่ายสามแล้ว จริงๆ วันนี้เป็นรอบสื่อของมอเตอร์โชว์ด้วย เดี๋ยวต้องรีบไปมอเตอร์โชว์ตอนเย็นนี้อีก ไปแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Blaupunkt นะครับ ร้าน Blaupunkt พระรามเก้านะครับ อยู่กับเติร์ด ด้วยนี่วันนี้เติร์ดเอารถ Tesla Model สาม Performance นะครับ มาติดฟิล์มกรองแสงนะ ซึ่งฟิล์มกรองแสงอันนี้เราติดของ Blaupunkt นะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็สเปคที่ติดตอนนี้เป็นรอบคันเนี่ยจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตรงส่วน part หลังคาเนี่ยจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของมันจำเป็น
ใช่ใช่
นะครับเพราะเราลองมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ลองมาแล้วอาทิตย์หนึ่งเป็นไงบ้างขอสัมภาษณ์หน่อย
ถ้าช่วงหลังคายังพอรับได้นะเพราะเนื้อกระจกมันเข้มไงแต่พอไอ้ช่วงกระจกรอบคันอ่ะมันใสไงไอ้ช่วงแดดที่มาจากข้างหน้า
อ่า อ่า อ่า
พอมันโดนถ้าไม่ได้ใส่แขนยาวหรือขายาวอ่ะโอ้โหเข่าขาแขนเนี่ย
อ่า เป็นเรื่อง
เรียบร้อย
อืม
ไม่
โอเคขนาดมันดำอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> โอ้เกี่ยวกับฟิล์มเนี่ย
<laughs> แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราไม่ใช่ว่าติดเสร็จปุ๊บเราจะมาถ่ายถ่ายเสร็จเลยว่าเอ้ยมันเย็นขึ้นไม่เดี๋ยวขอลองใช้สักพักหนึ่งก่อนนะครับให้ฟิล์มมันเซตตัวอะไรตัวด้วยแล้วก็มาดูกันว่ามันจะเย็นขึ้นไหมยังไงนะโอเคไป
อ่า เซตตัว
โอเคครับสวัสดีครับพี่โจนี่ครับพี่โจนะครับเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับต้องบอกว่า
ครับผมสวัสดีครับ
Tesla กระจกเป็น frameless เนาะเพราะฉะนั้นคือมันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นในในคลับที่เขาบอกกันว่าพอเราเอาตอนติดฟิล์มเราต้องล็อกกระจกขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
พอติดเสร็จปุ๊บช่างก็ปิดปังเข้าให้เป็นไงพี่
กระจกแตก
แหกสิครับตรงมุมนี้เนาะเพราะฉะนั้นคือเพื่อนสมาชิกที่ไปติดฟิล์มที่ร้านไหนก็ตามนะครับไม่ได้บอกว่าต้องมาร้านนี้เนาะบอกว่าจะร้านไหนก็ตามอ่ะถ้าให้เขาดูนิดนึงว่าเขาล็อกกระจกเสร็จปุ๊บพอติดเสร็จอย่าลืมปลดล็อกให้กระจกมันลง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับต้องล็อกก่อนถ้าเกิดปิดเลยไม่ได้นี่ถ้าเกิดแบบนี้สังเกตตรงนี้ครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า อ่านี่
มันจะ drop ลงแบบนี้ครับอ่าแบบนี้สามารถปิดได้
อ่า อ๋อ
ครับผม
อ่าโอเค
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราล็อกกระจกไว้อ่าเราล็อกกระจกนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยว อ่าโอเคกดตรงนี้
ถ้าขึ้นเต็มแบบนี้ครับผม
ฟึบ
แบบนี้ถ้าเกิดปิด
อ่า
โอกาสแตกสูงเลยครับอ่ามันจะใช่ครับ
นี่ตรงมุมนี้แล้วใช่ไหมเข้านี้เลยพัว
มันจะเลยลูกยางตัวนี้มาแล้ว
อ่านี่เพราะฉะนั้นคืออย่าลืมกันนะครับโอเค
ใช่ครับ
อ่านี่เป็นทริปเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็แหกมาแล้วนะครับหลายคันนะฮะในคลับนะครับ มาครับก็ครบ <laughs> หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับการติดฟิล์ม Blaupunkt นะครับแล้วก็การแต่งต่างๆนานานะครับเราทำอะไรไปมากมายเลยนะครับตรงนี้บอกว่าอาทิตย์กว่าแล้วด้วยซ้ำนะครับก็ทุกอย่างน่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับทั้งเรื่องของ wrap ทั้งเรื่องของการติดฟิล์มทั้งเรื่องของต่างๆนานานะครับตอนนี้เซตค่าได้อยู่ตัวแล้วนะครับผมจะพามาดูกันครับตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะตอนนี้เราอยู่ในรถนะเดี๋ยวขอพาไปดูนอกรถก่อนละกันไป โอเคโอ้โห คนละโลกเลย ตอนนอกรถนะครับตอนนี้ก็วันนี้อุณหภูมิน่าจะสักประมาณสามสิบปลายๆเกือบสี่สิบนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับก็แดดจ้ามากนะฮะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูไป โอเค นี่ก็คือตัว Tesla Model สาม Performance นะครับซึ่งเราติดฟิล์มนะครับถ้าเกิดจะนับเป็นสเปคจริงๆก็คือบานหน้าและบานเอาง่ายว่าชิ้นหน้ากับชิ้นกระจกข้างคนขับกับคนนั่งข้างหน้าเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสังเกตนะครับ double ceramic ของ Blaupunkt นะฮะก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับก็มองไม่เห็นข้างในนะครับพอเป็น double ceramic นะฮะก็ให้ความเขาเรียกว่า อะไร private กับคนคนนั่งนะครับส่วนบานหลังตรงนี้นะครับถ้าเทียบเป็นสเปคจริงผมจะติดตรงนี้ที่แปดสิบนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนนั่งแล้วครับแล้วก็ข้างบนนะครับหลังคาข้างบนจะบอกว่าโมเดลสามเนี่ยจะมีเป็นสองชิ้นนะชิ้นหลังกับชิ้นหน้านะครับซึ่งข้างบนทั้งหมดเนี่ยผมเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมดนะครับก็อย่างที่ต้นคลิปบอกไว้นะครับที่เราเลือกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื่องจากการตัดความร้อนหรือ heat cut ของของฟิล์มเนี่ยก็ตัดความร้อนได้พอๆกันนะครับแต่การผ่านของแสงเนี่ยหกสิบจะผ่านแสงได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมถ่าย vlog ถ่ายอะไรในรถเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าแสงจะเข้าได้มากกว่านะครับทีนี้เรามาดูในรถกันดีกว่าครับเนื่องจากข้างนอกเนี่ยเราถือเห็นละว่าโอเค มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อันนี้กลางวันนะตอนเที่ยงเดี๋ยวถ่ายคืนให้ดูอีกที อ่า ถ้าให้ชัดเจนคืออย่างนี้ครับ นี่คือหกสิบ เรามาดูข้างในกัน อ่า เห็นไหมครับ ใสชัดเจนนะครับ ส่วนข้างบน นี่ท้าพระอาทิตย์กันเลย นะโดยตัวกระจกบานหลังจะเข้มกว่าอยู่แล้วนะครับอันนี้ ทีนี้มา เรามาดูกัน เปิด กรอบบล็อก อุปกรณ์ง่ายๆและโง่ๆ <coughs> ตามภาษาชาวบ้านผมนะครับก็คือตัววัดไข้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวปืนยิงอุณหภูมิวัดอุณหภูมิดูนะครับก็จะดูว่าตอนนี้ เขาเรียกว่าความร้อนที่ส่งผ่านตัวกระจกหลังคาของ Tesla ลงมาเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมจะยิงที่ตัวผมก่อน อ่ะ สามสิบหกจุดสี่ นะครับ ตัวผมตอนนี้นะครับ ก็อุณหภูมิปกตินะ ไม่ได้เป็นไข้นะ <laughs> โอเค เรามายิงตรงนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยิง จะไม่ยิงที่กระจกนะครับ จะยิงที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะส่งผ่านมา ช่วงตอนตรงนี้นะ มายิงให้ดู เอาที่แบบชัวร์ สี่สิบ โอเค average นะครับ ประมาณ สี่สิบจุดสอง นะครับ ซึ่งอุณหภูมิที่ลงมาตรงหัวตรงนี้เท่ากับว่ามันจะมาประมาณ สี่สิบจุดสอง นะครับ ก็ <coughs> ถามว่ามันเป๊ะไหม ไม่เป๊ะหรอกครับ เพราะว่าคือยังไงจะให้ยิงตรงนี้เหรอ ยิงผม อ่ะ หัวผมก็ สามสิบเก้าจุดสอง ตอนเนี้ย อ่ะ ก็เท่ากับว่ามันประมาณเนี้ย สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ อุณหภูมิที่ส่งผ่านมา ถามว่าตัดร้อนได้ดีกว่าเดิมไหม ดีกว่าเดิมมากครับ ดีกว่าเดิมมากๆเลยนะฮะ ก็แต่ถ้าเกิดว่า ถามว่ามันตัดร้อนจนไม่รู้สึกไม่ร้อนเลยไหม ไม่มีฟิล์มไหนอะครับทำได้หรอกครับ ผมว่า <laughs> บนโลกนี้เจอแดดประเทศไทยเข้าไปนะครับ ไม่ไม่ไม่ว่าฟิล์มยี่ห้อไหนคงไม่มีใครกล้าการันตีว่าจะไม่ส่งผ่านความร้อนลงมานะครับ เนื่องจากตัวโมเดลสามนะครับ หลังคาเขาอยู่เตี้ยด้วยนะครับ และนี่ผมปรับเบาะต่ำสุดนะครับ เพราะว่านี่ก็คือปรับปรับตามมาตรฐานการขับของผมเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ปรับเบาะสูงขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วหัวคุณอยู่ใกล้กับ ใกล้กับกระจกมากกว่านี้ คุณก็รู้สึกร้อนขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ แต่ดีกว่าไม่ติดเลยแน่ๆนะครับ แล้วก็การส่งผ่านความร้อนถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ต้องบอกงี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซึ่ง ข้างนอกรถ ก็ไม่ต้องดราม่านะ ว่าแบบโอ้ยอันนั้นมันเป็นวัสดุเหล็กวัสดุอะไรก็ไม่รู้จะวัดยังไงอะ มันขึ้นว่าไฮอย่างเดียวฮะ คือมันน่าจะอุณหภูมิเกินไปแล้วอะ ผมก็ไม่รู้จะยิงตรงไหนให้คุณละแต่ว่าข้างนอกอะ คือเอามือแตะแล้วเหมือนเอาต้องมือออกอะพองอะพวกนี้ดีกว่า น่าจะเกินเกินที่ตัวเลขมันจะกำหนดได้แล้วนะครับ ก็คงห้าสิบอัพนะครับ อุณหภูมิข้างนอก ซึ่งตอนนี้เนี่ย อ่ะถ้าผมยืนตากแดด หัวผมยังไฮเลย เนี่ย ยืนตากแดด มันยังไฮเลยอะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟิล์มเป็นยังไงบ้างมา จากด้านในตอนนี้มีไฟอยู่นะ อ่า ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ อ่า นี่ก็จากด้านในตัวรถนะครับ ชึบ มา อ่าและอันนี้นะครับจะเป็นทางที่เป็นเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ก็คือจะไม่ค่อยมีไฟนะครับ สังเกตนะครับมันก็จะมืดข้างๆทางหน่อยนะฮะแต่ว่าด้วยไฟของ Tesla นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไฟที่สว่างจริงๆนะครับ ก็ ชัดเจนครับ มองเห็นได้ แบบไม่ไม่ว่าแบบต้องแบบเพ่งหรืออะไรเลย ขับสบายๆได้เลย กระจกมองข้างนะครับ ให้ดูมุมนี้กัน อาจจะ ยากนิดนึงสั่นนิดนึงนะครับ ตรงนี้เพราะว่าแสงน้อยด้วยนะครับ แล้วก็กล้องก็ ไม่ได้การสั่นอะไรเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าดูจากตัว กระจกมองข้างแล้วเนี่ยก็สว่างชัดเจนอยู่นะครับ ไม่ได้มืดนะครับ อ่าครับและนี่นะครับเป็นถนนตอนกลางคืนนะครับ เป็นถนนที่มีไฟ เยอะๆนะไฟชัดเจนนะครับ ขออภัยนะถ้ากล้องสั่นนิดนึงนะฮะกล้องกันสั่นไม่ดีเลยนะฮะแต่ว่าภาพชัดเจนนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนจังหวะลงอุโมงค์กันนิดนึง อ่าประมาณนี้ นี่คือมีรถตามมานะครับที่กระจกหลัง โอเคครับก็ได้เห็นแล้วนะครับสำหรับตัวเจ้าฟิล์ม Blaupunkt นะครับอ่าก็ตอนนี้นะครับรีวิวเสร็จแล้วเนาะก็จะเป็นทั้งกลางวันกลางคืนในเรื่องของความร้อนในเรื่องของการมองกลางคืนออกไปเนี่ยมองชัดมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองดูในคลิปกันดูแล้วลองตัดสินใจกันดูสำหรับคนที่รับรถมาแล้วนะครับอ่ามันไม่มีฟิล์มแถมมาเนาะเราก็ต้องหาฟิล์มดูนะครับส่วนตอนนี้นะครับทางเราเราก็ได้ติด Blaupunkt ทั้งคันสีขาวสีดำติดทุกคันเลยแต่ว่าสเปคอาจจะต่างกันออกไปนะครับมีทั้งแอนตาร์กติกาทั้งกรีนแลนด์นะครับหลังคาอย่างของผมตัวนี้เป็นหกสิบนะครับก็ พอเพียงนะครับสำหรับเรื่องการกรองความร้อนบางส่วนนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้ตัดความร้อนจริงๆเลยก็แนะนำให้ติดฝ้านะครับเพราะว่าไม่มีฟิล์มตัวไหนหรอกครับที่สามารถกรองความร้อนได้ทั้งทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเราจะไปทำอะไรกันต่อนะครับอันนี้ผมตัดมาสำหรับหนึ่ง week หลังจากการใช้งานแล้วนะครับต้องบอกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามที่เราเรารับรถมาเนี่ยเราแต่งรถไปเรื่อยเปื่อยเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดให้ดูอีกในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็จะมีคลิปรวมในคลิปสุดท้ายเลยนะครับก็รวมตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าทำอะไรไปบ้างนะครับโอเควันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากติดตามด้วยกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับสำหรับ Randomtrips อี วี ไปแล้วครับบ๊ายบาย